นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำรายละเอียดต่างๆของถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบใช้แก๊สก็ได้ใช้ถ่านก็ได้ระบบไร้ควันนะครับถังเรานี้ถังขนาดสองร้อยลิตรแต่ถังเราทำจากถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังสารเคมีใดๆนะครับที่มีรูปตากะโหลกไขว้อะไรแบบนั้นอันตรายหรือถังน้ำมันเราไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นถังของเราก็จะมีความสะอาดนะครับ รูปร่างภายนอกนะครับก็จะมีฝาปิดนะครับแล้วก็มี เกวัดความอุณหภูมินะครับถังเราแบ่งเป็นสองชิ้นนะครับมีชิ้นล่างและชิ้นบนเพื่อสะดวกในการขนย้ายของลูกค้านะครับที่เปิดด้านหน้านี่นะครับก็จะมีที่เปิดทั้งหมด สองส่วนนะครับส่วนนี้ถ้าเกิดใช้ถ่านนะครับสำหรับไว้เติมถ่านนะครับส่วนด้านล่างนี่นะครับ ก็สำหรับเอาไว้ใส่เตาแก๊สนะครับใส่เตาแก๊สได้นะครับ ส่วนเตาแก๊สของเราเนี่ยเราจะใช้เตาแก๊สรุ่นต่อท่อนะครับสังเกตนะครับท่อเราจะออกมาห่างจากตัวถังนะครับ วาล์วที่ใช้มือหมุนเนี่ยห่างมากนะครับเพื่อ เพื่อเพื่อจะได้ไม่ร้อนมือนะครับเราทำเพื่อให้คุณลูกค้าจะได้ใช้ประโยชน์ไม่ร้อนมือมากนะครับถ้าเกิดว่าใช้เตาตามท้องตลาดเนี่ยวาล์วจะติดตรงนี้เลยนะครับไฟมันก็จะแลบมาแล้วก็ทำให้เกิด อัคคีภัยได้นะครับเนี่ยมาดูด้านในนะครับมาดูด้านในนะครับ ครับดูด้านในเรามีฝาปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีรูด้านบนด้วยนะครับเพื่อจะได้มองสินค้าได้อ่ะมาดูด้านในนะครับเปิดออกมาแล้วครับด้านในนี่จะมีที่แขวนนะครับส่วนที่แขวนเนี่ย ที่แขวนเนี่ยเป็นแบบสแตนเลสเนี่ยเราจะแถมให้คุณลูกค้าสิบอันนะครับสำหรับไว้แขวนนะครับสิบอันนะครับนี่ครับอันนี้เป็นระบบใช้เตาแก๊สนะครับใช้เตาแก๊สนะครับเราก็จะมีแผ่น อ่าตัวนี้นะครับเขาเรียกแผ่นอ่าบัง แผ่นนี้จะบังนะครับแผ่นบังนี้บังกันอ่าไม่ให้น้ำมันเนี่ย อ่าลงไปโดนนะครับ ลงไปโดนไม่ให้ไปโดนเตานะครับซึ่งเตาถ่านเราก็จะให้นะเตาถ่านใช้ใช้ตัวนี้เข้าไปใส่ก็เป็นมีตัวบังให้นะครับนี่ครับลักษณะอย่างนี้เลยนะครับก็มีตัวแขวนให้นะครับแล้วก็มีเตาแก๊สซึ่งเตาแก๊สตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าจะเอาไปใช้ข้างนอกก็ได้ครับดึงออกมาแล้วก็เอามาใช้ด้านนอกได้เลยมันก็คือเตาแม่ค้าทั่วๆไปแต่เราต่อท่อให้ยาวออกมานะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับสังเกตนะครับยื่นออกมาเยอะเลยนะครับทำให้คุณลูกค้าปลอดภัยที่ผมมีคลิปด้านหน้านี่แหละครับว่าการใช้แล้วก็สามารถยกนะ อันนี้แบ่งเป็นสองชั้นนะครับเนี่ย ยกได้นะครับ ยกเป็นสองชั้นได้ ก็สำหรับสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าที่ไปตลาด ออกนอกสถานที่ไปคนเดียวนะครับ ถังใหญ่ๆอย่างนี้ยกหนักนะครับ ก็เอายกทีละชิ้นทีละชิ้นเข้าไปเลยนะครับ แล้วเวลาใช้ก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับ ก็ไร้ควัน นะไร้ควันเราใช้ถังถังดีมีคุณภาพนะครับ ถังสะอาดแล้วก็ไม่ไม่อันตรายนะครับอ่าบางทีเนี่ยขายกันถูกๆก็ใช้ถังแบบถังสารพิษนะครับ นี่เราใช้ถัง น้ำหวานนะครับ ก็คุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพแม้กระทั่งใช้ระบบถ่านเนี่ยตอนนี้เราต่อท่อให้ยาวแล้วนะครับ ซึ่งรุ่นแรกเนี่ยเราจะท่อจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับ เราก็เพิ่มท่อให้ยาวเพื่อความปลอดภัยคุณลูกค้า แต่ไฟออกมานี่นะครับ ถึงยาวไฟก็ยังแรงเท่าเดิมไม่ได้ลด กำลังลงเลยนะครับ ชุดนี้ก็มีหัวปรับสายมีเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ มีถังแล้วก็มี แผ่นกระจายความร้อนคือแผ่นปิดน้ำมัน แล้วก็ ที่แขวนนะครับ ส่วนคุณลูกค้าไม่เอาแก๊สก็ซื้อแต่ถังเปล่าไป แล้วก็ไปซื้อถังอังโลแบบนี้ใส่แทนได้เลยนะครับ คุณลูกค้าชมคลิปแล้วสนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับ เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ สวัสดีครับ